เราสร้างความพอกินด้วยถั่วพูเนาะ ก็ไม่เยอะ แค่แถวเดียวแค่ห้าต้น แล้วเราก็ปลูกแบบฝังแค่ครึ่งเดียว เพราะว่าเป้าหมายเราจะใช้ตัว รากเนี่ยเป็นยาด้วยนะคะ ปลูกแบบนี้มันจะ แบ่งซีกในการขุดรากได้ง่ายนะมีมีห้าต้นอย่างเงี้ย ทำค้างเล็กๆเอง สูงแค่ไม่เกินหนึ่งเมตรเนาะ วันนี้ใส่ปุ๋ยเขาหน่อย ปุ๋ยหมักทำไว้หลายวันแล้วนะคะ ใส่ไปในนี้เลย ถั่วพูเนี่ยทำสาวเนาะทำสาวมันก็ทำให้ยืดอายุ อยู่ได้หลายปีค่ะ พอหมดรุ่นแล้วก็เริ่มต้นที่จะตัดแต่งกิ่งออกเลย อนุบาลเง่าเขาไว้ เง่าเขาก็จะฟักตัวอยู่แล้วก็ ทำให้ได้ผลผลิตได้หลายปีนะคะ อย่าไปถอนทิ้ง ในนี้ จะมีสมุนไพรแซมอยู่ด้วย ไม้ประดับด้วย ก็ไม่บ่อยนะ เดือนละครั้งเองใส่ปุ๋ยนะ ปุ๋ยนี้ก็ ขี้ไก่เป็นหลักผสมตัวฟิลเลอร์อย่างอื่น นะคะ แกะผุอะไรที่ทำวันนั้น ปลูกเป็นอย่างเงี้ย เอาลงไปครึ่งเดียวอะครึ่งถุง มันมันดูแลง่ายด้วยนะ ดูแลเรื่องหญ้าเรื่องอะไรง่ายนะคะ ใส่สักสามช้อนไปเลย สามทัพพี เดือนละครั้งนะ ใส่ปุ๋ยอย่างนี้ อีกหน่อยก็จะได้กินละ นี่ก็ กินได้ตั้งแต่ยอดนะเนี่ย <laughs> ยอดเอ่อไป แก้มกับส้มตำอะค่ะ อร่อยมากเลย ไม่เชื่อลองอ่า นี่เราจะกิน กินทั้งยอด แล้วกินทั้งผล เนาะ แล้วเราปลูกแบบนี้เพื่อจะเอารากไปทำยา มันขุดรากได้แต่ต้องขุดทีละซี่กันนะ หรือขุดมาทีละ นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย ฝั่งเดียว